เทคนิคประหยัดพลังงานแสงสว่างช่วยลดค่าไฟ โดยจะแบ่งเป็น 3 ส่วนคือ การเลือก การใช้และการดูแลรักษา การเลือก ก่อนจะติดตั้งหลอดไฟควรคำนึงถึงความสว่างให้เหมาะสมกับพื้นที่ใช้งานไม่มากหรือไม่น้อยจนเกินไป ในการเลือกความสว่างของหลอดไฟให้ดูที่ค่าลูเมนต่อวัตต์ ยิ่งตัวเลขมากก็จะยิ่งมีความสว่างมาก เลือกประเภทของหลอดไฟที่มีอายุการใช้งานนาน อย่างเช่นหลอด LED เลือกสีของแสงให้เหมาะกับการใช้งาน แบ่งได้ 3 โทนสีดังนี้ Daylight แสงโทนสีฟ้า เหมาะกับออฟฟิศ มุมอ่านหนังสือ หรือที่ที่ต้องใช้แสงสว่างสูง Warm White แสงโทนอุ่น ให้แสงนวลๆออกสีทองส้ม เหมาะกับมุมพักผ่อนสวนหลังบ้าน Cool White แสงระหว่าง Warm White และ Daylight สีขาวนวลตา และนำมาประยุกต์ใช้ได้หลากหลาย การใช้งาน ใช้แสงธรรมชาติเพื่อลดการใช้พลังงานจากหลอดไฟ ปิดไฟเมื่อไม่ใช้งานเกิน 15 นาที การดูแลรักษา สำรวจระดับความสว่างและการใช้งานอยู่เสมอ หมั่นทำความสะอาดฝาครอบกระจายแสง โคมไฟ กระจก หน้าต่าง เพราะฝุ่นบนส่วนที่เป็นแก้วจะลดความสว่างของแสงจากหลอดไฟได้ถึง 33% สุดท้ายคือ ควรเปลี่ยนหลอดไฟเป็นกลุ่มแทนที่จะเปลี่ยนทุกครั้งเมื่อหลอดเสีย เพราะจะช่วยลดค่าใช้จ่ายจากการซื้อจำนวนมาก โดยระยะเวลาที่ควรเปลี่ยนคือร้อยละ 60 ถึง 80 ของอายุการใช้งานครับ